สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พามาเก็บหญ้า หญ้าเอ็นยืดหญ้าเอ็นยืด สรรพคุณครอบจักรวาลเลยค่ะ เรามาเก็บหญ้ากันค่ะ ค่ะ มันมาขึ้นตามข้างทางข้างถนนนะคะค่ะ แถวนี้ต้นใหญ่ค่ะ แต่ว่าถ้ามองใดคนย่างหลายๆเห็นต้นน้อยๆแก่นๆ ดอกกำลังขึ้นพอดีค่ะ มันสรรพคุณมันมีประโยชน์ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบเลยค่ะ ต่างกันต่างๆนานานี่ค่ะหญ้าเอ็นยืด จ้ะ เดี๋ยวมาเก็บกันจ้ะ มาค่ะ มาเก็บกัน นี่แหละค่ะ แนวขุดค่ะ มันก็อุ้ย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  ตั้งสูงหลายกล้องค่อยสิล่ม ตั้งสูงหลายค่ะว่าหัน ล่มตีกล้องล่มนี่ค่ะหญ้าเอ็นยืดค่ะ จะมี ดอก ดอกมันในมันดำๆแต่ว่าอันนี้บ่ทันแก่ค่ะ ใบมันแล้วก็รากมันค่ะ สรรพคุณก็ต่างๆกันไปค่ะ ล่ม ล่มหมดล่ะ ตีกล้องค่อยล่มอีกบ่ค่ะ เหมือนในโทรศัพท์ข่อย ใบแก่ก็เอาออก ดูไม่สวยไม่งาม ค่ะ หญ้าเอ็นยืดจ้า มันงามค่ะมองนี่ ถ้ามองใดบ่งามจั่งซี้ต้นก็สิกระปอดกระแปด เป็นน้อยๆจั่งซี้ค่ะ ถ้ามองใดบ่งาม มองดินแก่นๆค่ะ หญ้าเอ็นยืดเราสังเกตนี่ค่ะ ยามเราเด็ดออกมานี่นะ เด็ดคือคือจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะมันสิยืด ยืดจั่งซี้ ยืดจั่งซี้ค่ะ <laughs> หญ้าเอ็นยืด เก็บเก็บ เดี๋ยวเก็บไป ไว้ให้เฒ่า ไว้ให้เฒ่าแม่อยู่บ้านนำค่ะ ลืมถุงมือ หมดละ ไปเฮ็ดงานต่ออีก แม่ง หญ้ากันแมงก็บ่เอามาเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเขาจะไปมักกับเหล้ามักกับไอ้น้ำมันค่ะ น้ำมันบักพร้าว น้ำมันบักกอกค่ะ ไว้ ใส่ ไว้นวดยามปวดเอ็นปวดคอปวดหยังสิค่ะ ลมก็แห้งค่ะ ตึมๆอยู่ ตึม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  ลมอีกแล้วโทรศัพท์ข่อย ปวดเอวโอ๊ย เมื่อยค่ะ ปวดเอวน้ำบันตอนนี้โอ้ โอ้ไป พุ่ง ปวดแอวปวดแอว หมดแล้ว ดำ หลอนหน่อย หลอนมันหน่อยนึงค่ะ จะได้ไปใบหกเฮี้ยนหลาย ย่ามเฮาล้างกะพี่ใบมันล้างน้ำแน่ค่ะน้ำโคลนมันนะคะ ล้างออกหมดนี่สิค่ะ แล้วก็พึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เก็บไปล้างแล้วก็ไปผึ่งไว้ เดี๋ยวมื้อนี้เข้างานบ่ายสาม ใกล้บ่ายสามแล้วล่ะวะ <laughs> เออเลยร้อยไส้อะ มื้อนี้เข้างานบ่ายสาม มื้ออื่นเข้าเช้าเลิกบ่ายสอง เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเฮ็ดค่ะ ดองเหล้า ดองเหล้าไว้ใส่แผลยามแมงตอดแมงหยังจั่งซี้ค่ะ ก็ อั่น ดองน้ำมัน ไว้ใส่แบบว่าแผลยามเอ็นพลิกเอ็นหยังจั่งซี้ค่ะ ดีค่ะ เส้นเอ็นเส้นหยัง สรรพคุณหลายค่ะ เฮ้ สรรพคุณหลาย เดี๋ยวแม่ขวัญลงเป็นตัวหนังสือให้อ่านค่ะ บ่หวาดบ่ไหว หลายหลายหลายคัก ประโยชน์ครอบจักรวาล ซุมจั่ง อั่น ประสบอุบัติเหตุจั่งซี้ค่ะ แล้วเส้นเอ็นมันตึง เส้นเอ็นมันตึงหยังจั่งซี้ ใส่ตัวนี้นวด แล้วกระดูกแตกจั่งซี้ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ อู้ เสื้อขาวนำ ตบยุงใส่อีก กระดูกแตก อย่างซุมเขาประสบอุบัติเหตุจั่งซี้ค่ะ เขาก็ไปผึ่งจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ตากแห้งไว้ต้มเป็นชา ชาดื่ม จั่ง จั่งฝรั่งจั่งซี้ค่ะ ใช้แทนพลาสเตอร์ พลาสเตอร์ยาน่ะค่ะ ยามเป็นแผลเป็นหยังจั่งซี้ค่ะ ยามแมงตอ แมงตอดจั่งซี้ค่ะ ก็เอาใบมันไปแปะ แล้วก็ผ้า ไอ้เทปปิด ค่ะ ก็ดีคือกัน ดูดหนองดูดหยังจั่งซี้ได้ค่ะ ประโยชน์หลาย ฝรั่งเขาว่า อั่น เอาใบมัน เราล้างดีดีแล้วก็ไปฟรีซแข็งอะค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นใบใบใส่ถาดก่อน แล้วก็ไปฟรีซให้มันแข็ง พอมันแข็งแล้วเรามาใส่กระปุกแล้วค่อยไปคืนใส่ตู้เย็นคืนค่ะ เพราะว่าใส่ถาดไว้มันจั่งสิ มันสิบ่ได้เกาะกัน มันสิแยกกันเป็นใบใบนะ ยามเราสิใช้เป็นพลาสเตอร์เป็นหยังจั่งซี้ ก็ค่อยเอาออกมาใช้อะค่ะ เขาว่าซั้นเดะ บ่ทันเคยลอง เพราะว่าหน้าร้อนหลายเหลือเกิน ผักเรา อันสะเดาบ่ทันพาไปเก็บเด้อค่ะ มันบ่ได้อยู่แถวบ้านนะ อันนี้มันมันอยู่ใกล้บ้านค่ะเลยพามาเบิ่งมาเก็บไปไปเฮ็ดก่อน ไปเฮ็ดน้ำมันไว้นวดจั่งซี้ค่ะ ยุงตัวห้าวบ้านนะครับยุงบ้านนี่ ยามกลางเว็นแสกๆเด้อนี่ ลมข่อย ลมก็แรงพร้อม ยังบ่ย้าน ยุงหน้ามึนคัก มึนๆในยุงบ้าน แต่ว่ามันบ่เร็วคือยุงบ้านเราหวา บ่เร็วคือยุงลาย แต่ว่าก็มึน มึนอัศจรรย์ เก็บละ เก็บเก็บเก็บโอ้ย ดินดีแค่บ้านนี่ ไปไสก็มีแต่ขี้กระเดียน พู้น หมากหอยก็มี นี่ค่ะหญ้าเอ็นยืดเฮาหญ้าเอ็นยืด แม่ขวัญว่า บ่น่าสิมีคู่แฝดค่ะ มีดอก อ่ามันสิเป็นนี่ค่ะ ซุมนี้มันสิเป็นใบป้อมๆเนาะ ซุมใบยาวก็สิคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันสิใบยาวๆเรียวๆซื่อ ใบมันสิคือกันนี่ ยุงกัด <laughs> ใบสิคือกันค่ะ แต่ว่ามันสิเรียวๆยาวๆเรียวๆยาวๆ โอ้ยยุง นี่ค่ะเขาว่าเด็ด โอ้ย กระเด็ดกันไปเรื่อย อืมมันสิเป็นยืดๆจั่งซี้ เอาขาดไปหมด โอ้เอาลงไป ยืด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  ไปล้างไปผึ่งมันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยไปดองจ้ะ อืม เอาเช็ดมือก่อน ดำเล็กน้อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้า เก็บหญ้าเอ็นยืดกับแม่ขวัญ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านแม่ขวัญก็มีค่ะ แต่มันต้นน้อยๆเองค่ะ ต้นน้อยๆซุ่มหน้าบ้าน น้อยๆเป็นดอกค่ะ เอาเปาะแอะแปะหน่อยอีหลี เบิ่งไง ต้นติบิอยู่ มันก็ใช้ได้อยู่นะคะ มันทั้งน้อย เก็บยาก